ที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในสูงวัยท้ายดงเกมส์ที่บริเวณอาคารชมพูอุ่นรักโรงเรียนชุมชนบ้านวังกระดัดเงินตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายสมศักดิ์จันทคุณรองนายกเทศมนตรีตำบลท้ายดงเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมีนายยศศรีทองสุขหัวหน้างานอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์บริษัทมหาชนจำกัดอัครารีซอร์เซสพร้อมด้วยดาบตำรวจขวัญเมืองพระอบเหล็กตำรวจสถานีตำรวจภูธรวังโป่งร่วมเป็นวิทยากรการแข่งขันซึ่งได้มีการแบ่งนักเรียนผู้สูงอายุทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนมีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ปีออกเป็นทั้งหมดสี่สีประกอบด้วยสีแดงสีเหลืองสีเขียวและสีแสดทำการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านตามความเหมาะสมเช่นการแข่งขันทดสอบสายตาโดยการปาเป้าคือให้นักกีฬาทีมละห้าคนแข่งขันใช้ลูกดอกในการปาเป้าคนละหนึ่งครั้งทีมที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันทดสอบการฟังโดยการกระซิบโดยแบ่งนักกีฬาออกเป็นทีมละสิบคนแข่งขันอ่านข้อความที่กำหนดไว้และกระซิบบอกต่อๆกันไปจนครบจำนวนนักกีฬาทีมที่สามารถจำข้อความได้มากที่สุดเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันสาริกาป้อนเหยื่อคือนักกีฬาทีมละสิบคนแข่งขันใช้ปากคาบหลอดส่งหนังยางต่อๆกันไปจนครบจำนวนนักกีฬาทีมที่สามารถส่งได้ถึงนักกีฬาคนสุดท้ายก่อนเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันกินแตงโมวิบากคือนักกีฬาทีมละสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งแข่งขันใช้ช้อนในการกินแตงโมให้หมดทีมที่สามารถกินแตงโมได้หมดทีมนั้นเป็นทีมที่ชนะการประกวดร้องเพลงคือการแข่งขันร้องเพลงไม่เหมืองทองคำทีมละหนึ่งคนคนละหนึ่งเพลงคนที่ร้องได้ไพเราะน่าฟังที่สุดเป็นคนชนะและปิดท้ายที่การแข่งขันหัวเราะคือนักกีฬาทีมละหนึ่งคนหัวเราะให้นานที่สุดทีมที่สามารถหัวเราะได้นานที่สุดทีมนั้นเป็นทีมที่ชนะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนับเป็นการแข่งขันที่สร้างสีสันและความสนุกสนานได้เป็นอย่างมากเมื่อผู้เข้าแข่งขันต่างพยายามใช้ความสามารถเท่าที่มีทำการหัวเราะให้ได้นานที่สุดเพื่อหวังเป็นผู้ชนะซึ่งนอกจากตัวผู้เข้าแข่งขันเองจะหัวเราะแล้วเหล่าผู้ชมและคณะกรรมการต่างก็อดกลั้นที่จะหัวเราะไปตามผู้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนับเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีมีความสุขทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์และสติปัญญาโดยต้องการให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้ด้วยการหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำอีกทั้งยังสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุรักในการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกทางหนึ่งด้วย
เอาไป เอาไป หวียายบอย
แดกหียาย
โอเคไหมครับ โอเคไหมว่า ตกลง ถ้าหอปากตก
พร้อมไหมครับคุณยศพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
เอาสีแสดสิบนาที อ้าวมาผิดแล้วผิดผิด ได้ไหมได้ไหม ให้ใจลึกๆคนนี้มีปอดสี่อัน
เวลาคนบอกมันบอกได้แต่คน
สี สูสีสูสี ไปแล้วเอาสีแดงตับแล้วสีเหลืองตับแล้วสีเหลืองตับแล้วมาได้ครึ่งทางแล้วสีเหลืองตามมาด้วยสีแดงตามมาด้วยแสงสีสีส้มจี้สีแสดจี้มาจี้มาทางสีแดงแล้วสีแสดทันแล้วทันแล้วจะแซงแล้วแซงแล้วสีเหลืองทันแล้วสีเหลืองอย่าใช้มือช่วยครับอย่าใช้มือช่วย ทันแล้ว นี่คือสีไปแล้วสีแดงแซงสีเหลืองสีแดงแซงสีเหลืองแซงไปคนแล้วสีดำไม่ได้ชนแก้มอยู่ชนปากชนแก้มได้ไม่ได้สีเหลืองตามมาสีเหลือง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 อ่าสีเหลืองไปแล้ว มาแล้วสีแดงสองสี่โอ้ สีส้มไอ้สีแสดสีสองสีแดงสี
ไทย
เด็กชายทวินทานใจวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
ปูไข่ไก่หลง
ปูไข่ไก่หลง
ได้ลืมไป ลืมไป ได้เมื่อเจอ
สวัสดีครับ รายงานตัวครับชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าสวัสดีค่ะ เพื่อนนักเรียนทุกท่านแล้วก็คุณครู แล้วก็ปลัดรูปหล่อค่ะ
นี่ก็เอาคะแนนเต็มๆเลยนะเนี่ย
ดิฉัน ชื่อเด็กหญิงทิพย์สุดาศรีบุตตาค่ะ อายุ สิบสอง ขวบค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่เป็น เมื่อคืนละฝันดีน่าตกฝันฝันแล้วว่าพบคุณชายยอดดี
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลุ่ม ผู้สูงอายุทุกท่านค่ะดิฉันนางเด็กหญิง
เด็กหญิง
<laughs> เด็กหญิงนางบุญเทียนหินหาดค่ะ
มีเด็กหญิงนางบุญเทียนหินหาดนะครับ
มันลืม
มันลืม
อ่าดิฉันจะมาขอร้องเพลง โบรักเอ่อเห็นบัวแดงแสลงใจค่ะ
โบแดงแสลงใจเดี๋ยวก่อนฮะ เด็กหญิงบุญเทียนตอนนี้ถั่วเก็บหมดหรือยังถั่วลิสง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอพอดีมีคนเขาฝากซื้อ <laughs> แล้วเนี่ยไม้เหมือนน้องคำเนี่ยเขามีรางวัลเยอะแยะเลย สมมติว่า เราชนะเลิศสมมติว่าเราได้คะแนนสูงสุดในการแข่งขันไม้เหมือนน้องคำเนี่ย หนูคิดว่าจะเอาตังค์เนี่ยไปทำอะไร เอาไปทำอะไรดีคะ
เอาไปให้ผู้ปกครอง
เอาไป เอาไปผู้ปกครองค่ะ
เอาไปผู้ปกครองผู้ปกครองอยู่ไหน
ผู้ปกครองอยู่นู่นค่ะนางสว่างสามละมุนค่ะ
อ๋อวันนี้ผู้ปกครองมาด้วย
ค่ะ
อ๋อเนี่ยหนูเรียนห้องเดียวกับผู้ปกครองใช่ไหม
ค่ะค่ะ แดงแสลงในใจ คิดยามใด ใจหายยามนั้น เมื่อยเรา เมื่อวันสงกรานต์
ทองนี่มันไม่ร้องไม่ดังจำนำไม่ได้